มาจะกล่าวบทไป ถึงนนทกน้ำใจกล้าหาญ ตั้งแต่พระสยมภูวยาน ประทานให้ล้างเท้าเทวา อยู่บันไดไกรลาสเป็นนิจ สุราฤทธิ์ตบหัวแล้วลูบหน้า บ้างให้ตักน้ำล้างบาทา บ้างถอนเส้นเกศาวุ่นไป จนผมโกรนโล้นเกลี้ยงถึงเพียงหู ดูเงาในน้ำแล้วร้องไห้ ฮึดฮัดขัดแค้นแน่นใจ ตาแดงดั่งแสงไฟฟ้า เป็นชายดูดูมาหมิ่นชาย มิตายจะได้มาเห็นหน้า คิดแล้วก็รีบเดินมา เฝ้าพระอิศราธิบดี
สวัสดีนนทก ล้างเท้าข้าสิ ล้างดีๆ ข้างนี้ด้วย ก็บอกให้ล้างดีๆไง เนี่ยล้างให้ข้าด้วย ไม่ได้เรื่อง โอ๊ย
เทวดานางฟ้าทั้งหลาย คอยดูเถอะ ข้าจะไม่ให้พวกเจ้ามาแกล้งข้าอย่างเดียว ข้าก็เจ็บ ข้ามีจิตใจ พวกเจ้าเตรียมตัวตายได้เลย
อ้ายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบอีน้องคนงาม พอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถาม พอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถาม อีน้องคนงามกินข้าวแลงแล้วกา
โอ้ย เขาไกรลาสทำไมมันไกลอย่างนี้ ไกลจังเลยวะ เหนื่อยเหนื่อย เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึง
อ้าวนนทก เจ้ามาถึงนี่เลย มีอะไรงั้นรึ
พระอิศวร ข้าโดนพวกนางฟ้าเทวดาที่จะขึ้นมาเฝ้าท่านน่ะกลั่นแกล้งดึงผมข้ากลั่นแกล้งต่างๆนานาจนข้าทนไม่ไหวแล้ว ข้าก็ทำงานกับท่านมานาน ข้าจึงอยากจะขอรางวัลตอบแทนจากท่าน นั่นก็คือนิ้วเพชรที่ชี้ผู้ใดแล้วผู้นั้นก็ตายในทันที
ได้ ข้าเห็นแก่เจ้าทำงานกับข้ามานาน จงรักภักดีต่อข้า งั้นข้าจะให้นิ้วเพชรแก่เจ้า เอานิ้วมาสิ
ขอบคุณครับท่านพระอิศวร ในที่สุดข้าก็ได้นิ้วเพชรมา ไอ้พวกนางฟ้าเทวดาที่มันชอบแกล้งข้า มันต้องตาย
นนทกล้างเท้าให้ข้า
ล้างให้ข้าด้วย ล้างให้ข้า
ครับได้ครับ
ล้างดีๆแค่นี้ก็ไม่ได้
โอ๊ย หมั่นไส้ว่ะเฮ้ย
ข้าทนไม่ไหวแล้ว
ทำไมอย่างเจ้าอ่ะทำอะไรพวกข้าด้วยเหรอ
กระโปกไอ้กากเอ้ย
ข้าอะทำได้มากกว่าที่พวกท่านคิดละกัน ตายซะพวกท่าน
แบะ
ในที่สุดพวกเทวดานางฟ้าก็ไม่มารังแกข้าได้อีก อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะ
พระอินทร์ผู้เห็นเหตุการณ์ก็ได้เดินทางมาเข้าเฝ้าพระอิศวร
แย่แล้วพระอิศวร ตอนนี้เจ้านนทกมันเอานิ้วเพชรไปเที่ยวชี้นางฟ้าเทวดาบนสวรรค์ตายเกลื่อนเลย ข้าขอให้ท่านช่วยหาคนมาจัดการมัน ก่อนบรรดาเทวดานางฟ้าบนสวรรค์จะตายกันหมดเสียก่อน
ฮึมแย่นะอย่างเนี้ย ข้าคงต้องหาคนมาจัดการเรื่องนี้ซะแล้ว ขอบคุณมากพระอินทร์
พระอิศวรจึงเรียกให้พระนารายณ์เข้ามาพบ
เจ้าคงได้ยินเรื่องที่นนทกมันเอานิ้วเพชรไปชี้เทวดาตายทั่วสวรรค์แล้วใช่ไหม
รู้แล้ว
ข้าจะให้เจ้าไปปราบมัน เจ้าทำได้ไหม
ได้แล้วครับนนทกก็ขี้เล็บผมขี้เล็บผมแค่นิ้วเพชรกลัวทำไม
ทำไม่ได้อย่างที่พูดนะ
แน่นอนครับจิ๊บจิ๊บครับบ๊ายบายไปแหละ
สวัสดี ข้าชื่อส่วนอับสร ที่จริงอ่ะ ข้าคือพระนารายณ์มาปราบนนทก <laughs> อุ๊ปส์
ชื่ออะไรอ่ะ
เราอ่ะชื่อสุวรรณอับสร
จริงเหรอ
จริงสิ
ทำไมสวยจังเลยอ่ะ
เราอ่ะสวยอยู่แล้ว สวยใสในวัยเซ็กซี่ไงล่ะ
จีบได้ไหม
ไม่ได้หรอกนะ เราอ่ะเป็นถึงนางอับสรแบบเนี้ยมันง่ายเกินไป ถ้าเจ้าอ่ะรำตามข้าได้ข้าก็จะรับรักเจ้า
ได้สิ
ไม่เจอกันนานนมโตขึ้นเป็นกองโอ้และน้องน้องเอ๋ยที่รักฉัน ฉันเองก็เคยแอบจดแอบจำเมื่อตอนเรานั้นยังอยู่มปลาย จีบเธอไม่ติดเธอไม่รักเธอไม่มองฉันเลยจีบเธอไม่ติดเธอไม่มองเธอไม่เลี้ยวเธอไม่แลหรือเธอไม่มีใครหรือยังไม่มีใครจะรอให้ถึง30อยู่ทำไม โอ้เลยนะ
เออ ท่านไม่ใช่นางอัปสรนี่ ท่านคือพระนารายณ์
ใช่ข้าแหละพระนารายณ์พระอิศวรส่งข้ามาปราบเจ้า
ข้าจะไปสู้ท่านยังไง ท่านอ่ะมีสี่มือ ส่วนข้ามีแค่สองมือ
ข้าจะแสดงให้ดูเองว่ากำลังไม่ใช่ทั้งหมด งั้นชาติหน้าข้าขอให้เจ้ามี10 หน้า20 มือ ส่วนข้าเป็นคนธรรมดาที่มีเพียง2 มือ แล้วข้าจะมาจัดการเจ้าให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งสามโลก ลาก่อนนนทก ดาบไม้นี่มาฟันเข้าฟันไม้
หลังจากนั้นนนทกก็ได้ลงมาเกิดเป็นท้าวทศกัณฐ์พญายักษ์แห่งกรุงลงกา ซึ่งมี 20 กร มีพละกำลังมหาศาล สามารถยกเขาไกรลาสให้ตั้งตรงได้ และมี10 เศียร ซึ่งทำให้ท้าวทศกัณฐ์เป็นผู้ที่มีสติปัญญาที่เฉียบแหลม ฝ่ายพระนารายณ์ได้อวตารลงมาเป็นโอรสของท้าวทศรถแห่งกรุงอโยธยานามว่าพระราม ซึ่งทั้งสองนั้นก็ได้ทำการสู้รบกันในเวลาต่อมา